ชีวิตในวงการบันเทิง พิม พิมประภาก็เคยไร้งานละคร 2 ปี หลายคนก็คงไม่รู้จักพิม พิมประภาเล่าถึงชีวิตในวงการบันเทิง เคยไร้งานละครถึง 2 ปี ก้อย ดีนนั้นก็ถึงกับร้องไห้ตาม พร้อมบอกว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลยนั่นเอง แต่ก็ยอมรับว่าช่วงเวลานั้นมันได้กระทบ ทบทวนขนาดที่อะไรไปข้าง แต่ก็มีพัฒนาไปเรื่อยๆ จนได้โอกาสกลับมาอีกครั้ง โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆสำหรับพิม พิมประภา ตั้งแต่ประภาพร เธอนั้นก็เริ่มโด่งดังจากการเป็นนักร้องและ ขณะได้การประกวดมาหลายๆเวทีจนกระทั่งได้มาผันมาเป็นนักแสดงขึ้นแท่นเป็นนางเอกช่องดังนั่นเอง แต่หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักว่าเธอนั้นจะมีทุกวันนี้ได้ เธอก็ต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง แต่เธอนั้นก็เคยเปิดเผยว่าเคยไร้งานละครนานถึง 2 ปีเลยทีเดียว ปกพิมพ์เล่าในชีวิตไร้ละคร พิม พิมประภาเล่าชีวิตในวงการบันเทิงเคยไร้ละครถึง 2 ปีก้อยกับดีนถึงกับร้องไห้ตาม และย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2566 สาวพิมพ์นั้นก็ได้ออกมานั่งพูดคุยในรายการยังไง ไหมเล่าใน EP 65 และเธอก็บอกว่าละครเรื่องแรกก็เล่นด้วยคือตั้งแต่ 7 ขวบ แต่อยู่ในวงการบันเทิงมานานถึง 24 ปีแล้ว ว่ามองว่าจะท้อได้ไม่อยากจะทำแล้วไหม เธอก็บอกว่าท้อบ่อยบ่อยมากนั่นเองเหมือนไม่อยากมีงานเลยและระหว่าง 2 ปี เป็นช่วงที่หาเหตุผลในความผิดของเราไม่ได้ในทุกครั้งที่ทำอะไรมันก็กลับมามองตัวเองว่าผิดพลาดไปอะไรไป ตอนนั้นก็ละครก็ on air ออกไปในกระแสตอบรับที่ดีมากเลยค่ะ เลยแฟนๆคลับก็เพิ่มเยอะเลยทีเดียวยอดติดตามก็ใน Instagram ก็เพิ่มขึ้น คิดว่าทุกๆวันนี้อย่างกำไรทำกำไรไปได้ดีมากๆค่ะ แต่ก็อยู่ๆดีๆก็ไม่ได้งานเลย 2 ปี ถ้าสรุปเหตุเรตติ้งนั้นไม่ดีหรือเล่นละครต้องโดนฆ่าแล้วนั่นเอง แต่มันก็ไม่รู้ว่ารู้อะไรเพราะอะไรทำไมนั้นคนนี้ก็มีงานทำไมเราถึงไม่มีช่วงระหว่างนั้น ก้อยดีนนั้นถึงกับน้ำตาไหลชื่นตามกันเลยค่ะ พิมก็บอกว่าตอนนั้นไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลยนะคะ แต่ก็ได้ความจริงที่เขาไม่เลือกเรา แต่ยอมรับว่าช่วงเวลานั้นได้ทบทวนว่าขาดอะไรไปบ้าง และก็พัฒนาไปเรื่อยๆ จนได้โอกาสกลับมาอีกครั้ง และคอยย้ำว่าทำทุกอย่างที่ด้วยว่าโอกาสที่เป็นสิ่งสำคัญ